สวัสดีจ้าพี่น้องบรรยากาศช่วง
หน้าต้องไก่
ห้าโมงครึ่งครับ ตื่นแล้วอาบน้ำแล้วครับ เพราะว่าเราเฮ็ด
ดาวหวานกินแล้วอร่อยแล้ว
อืม ป๊าดต้มนะ พี่น้อง
ต้มไก่ใส่ใบขาม
ต้มไก่ใส่ใบขาม
ใส่บะขามเปียกน้ำอยู่
ป๊าดอันนี้แกงเห็ดบด
แกนหลายเห็ด
อืม
หลายเห็ดรวมกัน
สุดยอดเลยครับ
หลายหลาย
ลูกสาวก็สิบ่ทันตื่นหรอก
ยัง สาวใส่ไม่นอนอยู่
นั่ง
แม่จะกิน
นั่ง
ไอ้ข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้า
ข้าวเหนียว
กินข้าวเหนียวเหรอ
ใช่ ไม่ถนัดข้าวจ๊าว
เดี๋ยวเอากระบวงก่อน
นี่นี่เอามาแล้ว
โอ้
โอ้ อืม แกงเห็ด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 ต้มไก่
ปลาแก้ว
หมกปลาแก้วอีกพี่น้อง
แกงเห็ดก่อน
อืม อืม
จะกินข้าวอีกบ่ กินน้ำต่อบ่ น้ำต่อเหรอ
อืม สดร้อนๆไหม
สดร้อนๆกินแต่ขนม เลย
อืม พอหยุดมาตื่นอยู่บ่ พอหยุดมาตื่นบ่
บ่
บ่
ตื่นอยู่ ตื่นมากินข้าว
อร่อยมาก
พอเราก็ตื่นพอ ตื่น ว่าว่าอยู่นี่โดนเติบ ชั่วโมงหนึ่งเลย คุณอยู่มาไทยเอาอีกนะครับอีกบ่
ฮะ
อีกบ่ตื่น
อืม มานั่งกินด้วยกัน
ว่าลุงอิงตื่นเนาะ
นึกออก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อืมกินกินข้าว ไปกี่โมง
ไปกี่โมง
แต่งหน้าออกไปเลย
อ๋อ นั่งตื่นยังอ่ะ
แต่งหน้าบ่ บ่ทันได้ปลุกเทื่อ
อืม
ม่วงหูม่วง
ตื่นลูก แต่งหน้า หลายชั่วโมงแล้วเนาะ นอนตั้งแต่มาถึงตีนตีไหน
ตีสี่ตีห้าตี
อืมตีห้า
แล้วโมงตีห้า
หกชั่วโมงแล้วโอเค อืมคือรอทำไมเนี่ย
สวัสดีค่ะโอ้ย
วันนี้ได้กี่คลิปแล้ว
<laughs> วันนี้ยังไม่ถ่ายสักคลิปเลย
รอเพิ่งตื่นเหมือนกัน
เพิ่งตื่น
คนติดตามเท่าไหร่แล้ว
เจ็ดพันกว่าแล้วค่ะพ่อ
เดี๋ยวก็หมื่น
ค่ะ
โอ้ยเขากินเขาอีผากนี่กินของหวาน
เอากินข้าวแล้วเนาะ
เขานัดกี่โมงเที่ยงเหรอบ่าย
เขานัดบ่าย
อืม ไกลไกลบ่จากนี้ไป
บ่ายไม่คือบ่าย อะไรนะครับ
ไกลไหมจากนี้ไป
ยี่สิบกิโล
ฮะ
จากนี่ไปยี่สิบกิโล
เอาไม่ไกลเหรอ
ไปใส่กับสากำแพงบ่
อืม ทางกำแพงใหญ่ หวานเหรอ
หวานแห้ง
<laughs>
ไม่หวานธรรมดาหวานแห้ง
นั่นแหละเขาจะเอิ้นว่าของหวาน
ของหวานนั่นบ่
หวานอีหลี
สมสมชื่อเลยบ่
อืม
แซ่บแซ่บ
ดีบ่
อืม
นี่ของว่านเตี้ยงมันจะเป็นสีจั่งซี้
บ่มี
สีประมาณนี้ล่ะ แต่ว่ามันสิซีดกว่านี้
อืม
แต่มันสิขาดหอม
บ่มีบ่เห็นเลยกินข้าวสิ
อืม
อิหยังนะ
แกงเห็ดพร้อมยังเปิด
แกงเห็ด
อ้าวพออิ่มแล้วบ่
อืม
ยังพ่อเพิ่งกิน
อืม <coughs> นึกว่าตาหวานกิน
เอากับบวงจ้ะ
นี่ได้แล้ว
นี่เด้
เอากองขาวไปให้พ่อเนี่ยอันหนึ่ง
หมอถึงอยู่ถึงอยู่
อันปกติหวานปกติหวานเราแห้งเขาเนาะอันนี้หวาน
หวานหวาน
อันแล้วเขาจะเอ็นว่าของหวาน
ต้องต้องต้องว่าหวาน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 สิ
ป้าผู้ใดไปไว้หมู่พุทธี
ป้าแก้ว
ผู้ช่วยทอดแขว
มาแล้วบ่
อืม
มันตื่นอยู่ไปทำบุบุ
ตื่นที่หลอดนึงนอนอีกตื่นนั่นตอนพอหยุดมาก็นอน
อ๋อ
ตอนพออยู่มาถึงแป๊บเดียว
แซ่บๆพี่น้องขอบคุณครับพบกันใหม่ครับ